สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูโก๋สอนคณิตพิชิตจำนวนเรื่อง
ค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการคูณจำนวน1หลักกับ 10 20 30 40 50 60 70 80 และ 90 นะคะเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะนักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียนสามารถหาผลคูณในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวน1หลักกับจำนวนไม่เกิน2หลักได้นะคะ ค่ะคุณครูก็จะพานักเรียนไปทบทวนในเรื่องของการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน1หลักนั่นก็คือสูตรคูณแม่2ถึงแม่9นั่นเองนะคะซึ่งในชั่วโมงที่แล้วนะคะคุณครูให้นักเรียนได้ฝึกท่องสูตรคูณแล้วก็ อัดคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูฟังนะคะบางคนก็ท่องได้ถึงแม่9แล้ว หรือบางคนก็ยังไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนฝึกฝนท่องบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูฟังด้วยแล้วคุณครูก็จะได้ให้คะแนนนักเรียนด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสูตรคูณแม่ที่2นะคะสูตรคูณแม่2นักเรียนจะสังเกตว่าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ เป็นการเพิ่มขึ้นทีละ2นั่นเอง2คูณด้วย1ก็หมายความว่ามี2กลุ่มของ1นะคะนักเรียนจะเห็นว่าแต่ละกลุ่มมีอยู่1จุด อันนี้ก็1จุดนะคะก็มีอยู่2กลุ่มก็จะได้ว่า2กลุ่มของ1เขียนในรูปของการคูณก็จะได้2คูณด้วย1นะคะถ้าเขียนในรูปของการบวกก็จะได้1บวกกัน2จำนวนมีค่าเท่ากับ2นั่นเอง2คูณด้วย2ก็หมายถึง2กลุ่มของ2นะคะเขียนในรูปการคูณก็จะได้2คูณ2เขียนในรูปการบวกจะได้ว่า2บวกกัน2จำนวนมีค่าเท่ากับ4นั่นเอง2คูณด้วย3หมายความว่า2กลุ่มของ3นะคะ ก็จะได้2คูณด้วย3เขียนในรูปการบวกก็จะได้3บวกกัน2จำนวนมีค่าเท่ากับ6นั่นเองต่อไป2คูณ4ก็คือ2กลุ่มของ4 2คูณ5ก็คือ2กลุ่มของ5 2คูณ6ก็คือ2กลุ่มของ6 2คูณ7ก็คือ2กลุ่มของ7 2คูณ8ก็คือ2กลุ่มของ8 2คูณ9ก็คือ2กลุ่มของ9นั่นเองนะคะถ้าสูตรคูณแม่3ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ3สูตรคูณแม่4ก็เพิ่มขึ้นทีละ4สูตรคูณแม่5ก็เพิ่มขึ้นทีละ5นั่นเองนะคะนักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 269 นะคะ เรื่องการคูณจำนวน1หลักกับ 10 20 30 นะคะคำว่าจุดๆๆแล้วก็ลงท้ายด้วย 90 ก็หมายความว่าต่อไปก็จะเป็น 40 50 60 70 80 และ 90 นั่นเองนะคะค่ะจากสถานการณ์นะคะใบบัวมีดาวความดีอยู่2แถวแถวละ10ดวงนี่มีอยู่2แถวแถวละ10ดวงนะคะสามารถเขียนในรูปการคูณได้ก็คือ2คูณด้วย10ถ้าเขียนในรูปการบวกก็คือ10บวกกัน2จำนวนมีค่าเท่ากับ20ดวงนะคะนักเรียนอาจจะใช้วิธีการนับเพิ่มทีละ10ก็ได้แถวที่1เป็น10ต่อไปก็20นะคะสถานการณ์ต่อไปคือแก้วตามีดาวความดีอยู่3แถวแถวละ10ดวงเขียนในรูปการคูณก็คือ3คูณด้วย10ถ้าเขียนในรูปการบวกก็คือ10บวกกัน3จำนวนมีค่าเท่ากับ30ดวงนักเรียนอาจจะใช้วิธีการนับเพิ่มทีละ10ก็ได้นะคะ10ต่อไปก็20ต่อไปก็30นั่นเองนะคะนักเรียนสังเกตเห็นว่าตอนแรกนะคะใบบัวมีดาวความดีอยู่2แถวแถวละ10ดวงถ้านักเรียนปิดศูนย์ไว้มันก็จะเหลือแค่2คูณด้วย1 2คูณ1เป็น2นะคะนี่เป็น2ด้านบนเราปิดศูนย์ไว้ก่อนพอเราได้แล้วว่า2คูณ1เป็น2เราก็นำศูนย์ที่เราปิดไว้เนี่ยไปเติมไว้ด้านหลังนะคะก็จะได้20นั่นเองนะคะต่อไปแก้วตาเมื่อกี้แก้วตามีดาวความดีอยู่3แถวแถวละ10ดวงคุณครูปิดศูนย์ไว้ก่อนนะคะก็จะได้3คูณด้วย1 3คูณ1เป็น3เรานำศูนย์ที่ปิดไว้มาเติมไว้ด้านหลังนะคะก็จะมีค่าเป็น30นั่นเองนะคะต่อไปค่ะมีดินสอสีอยู่3กล่องกล่องละ30แท่งเขียนในรูปการคูณได้ก็คือ3คูณด้วย30ถ้านักเรียนเขียนในรูปการบวกนะคะก็จะได้30บวกกัน3จำนวนมีค่าเท่ากับ90แท่งนั่นเองมีดินสออยู่2กล่องกล่องละ40แท่งนะคะมีดินสอทั้งหมด2คูณด้วย40ถ้าเขียนในรูปการบวกก็จะได้40บวกกัน2จำนวนมีค่าเท่ากับ80แท่งนะคะสังเกตนะคะเมื่อกี้มีสีอยู่3กล่องกล่องละ30แท่งคุณครูปิดศูนย์ไว้ก่อนนักเรียนก็จะนำ3คูณด้วย3 3คูณ3เป็น9นะคะแล้วเราก็นำศูนย์ที่ปิดไว้มาเติมไว้ด้านหลังมีค่าเท่ากับ90นั่นเอง อีกอันนึงคือมีสีอยู่2กล่อง กล่องละ40แท่ง ปิดศูนย์ไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้2คูณด้วย4 2คูณกับ4 2 4เป็น8นะคะ แล้วนักเรียนก็นำศูนย์ที่ปิดไว้มาเติมไว้ด้านหลังก็จะได้80นั่นเอง นักเรียนเปิดไปหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่270 ข้อที่1ค่ะ5คูณด้วย10ก็หมายความว่ามีอยู่5กลุ่มของ10มีอยู่5กลุ่มของ10หน่วย หรือว่า5กลุ่มของ1 10นั่นเองนะคะ นี่คือกลุ่มที่1กลุ่มที่2 3 4 5ก็จะได้5คูณด้วย10มีค่าเท่ากับ50นะคะ อีกหนึ่งวิธีคือปิดศูนย์ไว้ แล้วนักเรียนก็นำ5คูณกับ1 5 1เป็น5นำศูนย์ที่ปิดไว้มาเติมไว้ด้านหลังก็จะมีค่าเป็น50นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ3คูณด้วย20ก็หมายความว่า3กลุ่มของ20นะคะ ทีนี้3กลุ่มของ20ก็จะได้ว่า3คูณด้วย20เท่ากับ60อีกหนึ่งวิธีคือนักเรียนปิดศูนย์ไว้ด้านหลังนะคะก็จะได้3คูณด้วย2 3คูณ2เป็น6นำศูนย์ที่ปิดไว้มาเติมไว้ด้านหลังก็จะมีค่าเป็น60นั่นเอง ข้อต่อไปค่ะ50คูณด้วย4 50คูณด้วย4นะคะ การคูณเมื่อเขียนสลับที่กันแล้วผลคูณจะมีค่าเท่ากันนะคะ เราสามารถสลับที่กันได้ ผลคูณก็จะมีค่าเท่ากัน แต่ความหมายจะไม่เหมือนกันนะคะ50คูณด้วย4มีค่าเท่ากับ4คูณด้วย50แต่ความหมายจะไม่เหมือนกัน50คูณด้วย4หมายความว่า50กลุ่มของ4ส่วน4คูณด้วย50หมายความว่า4กลุ่มของ50นะคะ จากรูปภาพนี้ตรงกับ4กลุ่มของ50นั่นเองนะคะ4กลุ่มของ50ทีนี้คุณครูใช้วิธีการปิดศูนย์ไว้ ก็จะเหลือแค่4คูณด้วย5นะคะ4คูณ5เป็น20ทีนี้เรานำศูนย์ที่ปิดไว้มาเติมที่ท้ายของ20อีก1ตัวก็จะมีค่าเป็น200นั่นเองนะคะ เราจะสรุปได้ว่าจำนวน1หลักคูณกับ10 20 30 40 50 60 70 80 และ 90 ก็จะมีค่าเท่ากับนำจำนวน 1 หลักนั้น คูณกับ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 นะคะ แล้วก็เติม 0 ต่อท้ายคำตอบ ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง คุณครูพูดแบบนี้นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ 60 คูณด้วย 4 วิธีการนักเรียนปิดศูนย์ไว้ก่อน ก็จะเหลือแค่ 6 คูณด้วย 4 นะคะ นักเรียนอาจจะท่องสูตรคูณแม่ 6 ก็ได้ 6 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่เอ่ย หรือใครที่ท่องสูตรคูณแม่ 6 ไม่ได้ นักเรียนก็อาจจะท่องสูตรคูณแม่ 4 ก็ได้นะคะ เพราะว่า 4 คูณ 6 หรือ 6 คูณ 4 มีค่าเท่ากัน แต่ความหมายไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง 6 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่คะ 6 คูณ 4 เป็น 24 นั่นเอง ทีนี้นักเรียนก็นำ0ที่เราปิดไว้นำมาเติมท้ายที่ 24 นั่นเองก็กลายเป็น 240 นั่นเองนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 271 มีทั้งหมด 8 ข้อด้วยกัน แต่ว่าข้อ 1 กับข้อ 2 คุณครูจะพานักเรียนทำนะคะ ข้อที่ 1 4 คูณด้วย 20 นักเรียนก็ปิดศูนย์ไว้ก่อน ก็จะเหลือแค่ 4 คูณกับ 2 4 คูณ 2 เป็น 8 นะคะ แล้วนักเรียนก็นำ0ไปเติมท้ายเลข 8 กลายเป็น 80 นั่นเอง ง่ายไหมคะ ลองมาดูข้อ 2 ค่ะ 3 คูณด้วย 50 ปิดศูนย์ไว้ ก็จะเหลือแค่ 3 คูณกับ 5 3 คูณ 5 เป็น เท่าไหร่คะ 3 คูณ 5 เป็น 15 นะคะ แล้วเราก็นำศูนย์ที่ปิดไว้ไปต่อท้ายเลข 15 กลายเป็น 150 นั่นเองนะคะ นักเรียนทำลงในสมุดแล้วก็ส่งงานคุณครูนะคะ อาจจะส่งใน Padlet หรือ Google Classroom ก็ได้นะคะ คุณครูจะรอตรวจงานนะคะ สวัสดีค่ะ